คุณดูหน้าหนูเนี่ยหนูอะแต่งหน้าตั้งแต่บ่ายสองอะมันไม่ไหวแล้ว
แต่งหน้าแต่บ่าย
คือแบบหนูไม่ได้
งานเริ่มกี่โมง
งานเริ่ม
งานเริ่มคาบเก้าประธานมาห้าโมงเย็น
ใช่นี่แหละงานจบทุ่มหนึ่ง
หนึ่งทุ่มครึ่ง
หนึ่ง สองสาม แล้วมีคนจะมีคนบอกว่าแฮชแท็กสามสี่
อยากเห็นหน้าครู
เป็นเพราะ
สามสี่ค่ะ
จัง
เดี๋ยวไปใส่ท้ายคลิป
เป็น prop สำหรับครูมานะ วันนี้
อ่ะประโยคสุดท้ายของชีวิต Smart Class
สามสี่ค่ะ ตามได้ที่ค่ะ
ตามได้ที่ เห็นอลีด้านหลังด้วย
ร้อนอ่ะทำไมเราขึ้นก่อนประธานไม่ได้จริงอ่ะ ใช่ไหมเนี่ย
กี่เรื่องราวที่ใครพูดกัน ในเมืองที่ฉันได้ยิน เธอเป็นใคร เป็นแบบไหน ไม่รู้เลย เรากับเธอฉันดีมากมาย แต่ก็กลายว่าไม่ใช่เลย แปลกใช่ไหม คนที่เรา เคยไว้ใจ สิ่ง ที่ใคร เห็น กับสิ่งที่เธอเป็นตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้ว่าเธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะายก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา
ยังไม่มีคนลื่นโชว์หน้าเวทีเลยสักคนนะ
จริง
มีแต่คนลื่นอยู่แถวๆนี้
ตื่นเต้นมาก ยิ้มยังไงดีอะทีเนี้ย
ลำดับถัดไปนะคะ เด็กชายธิตพัฒน์ขุนไม้งามค่ะ ได้รับเกียรติได้รับเกียรติบัตรนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่นค่ะ ผ่านการทดสอบระดับ High Distinction การทดสอบเคมีนานาชาติ
ร้องดิ
ไม่ไม่ใช่ตอนนี้
เอาเหรอ
ไม่ใช่ตอนนี้
ฮู ฮา ฮูฮาฮาฮาฮู ฮา ฮูฮาฮาฮาฮู ฮา ฮูฮาฮาฮา กี่เรื่องราวที่ใครพูดกัน มันไม่เหมือนที่ฉันได้ยิน เธอเป็นใคร เป็นแบบไหน ไม่รู้เลย ราวกับเธอฉันดีมากมาย แต่ก็กลายว่าไม่ใช่เลย แปลกใช่ไหม คนที่เรา เคยไว้ใจ สิ่ง ที่ใคร เห็น กับสิ่งที่เธอเป็นตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้าย ก็ ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอ จะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา โอ้ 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 สิ่งที่ใคร เห็น กับสิ่งที่เธอเป็นตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอ มาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจแท้จริงของเธอต้องการสิ่งไหน
สามปีที่ผ่านมาพวกเราได้ใช้ชีวิตร่วมกันเป็นเพื่อนกัน ในห้องเรียนมีความสัมพันธ์กันนะครับใกล้ชิด ทำกิจกรรมร่วมกันหลายกิจกรรมเพราะว่าเป็นผู้ปกครองก็จะได้เห็นความเคลื่อนไหวของนักเรียนว่าไปทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับคุณครูที่โรงเรียนนี้ก็ดูแลเอาใจใส่พวกเราเป็นอย่างดี หลังจากนี้ไปจบการศึกษาชั้นม สาม ไปนะครับ สิ่งที่เรายังต้อง ทำต่อไปก็คือทำหน้าที่ของการเป็นนักเรียนศึกษาหาความรู้ให้มากที่สุดแล้วก็ไปสู่ฝั่งฝันความฝันของเราที่จะก้าวต่อไปในอนาคตก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับกับความฝันของทุกคนในวันนี้ครับ
ก็คือเรามองเป้าหมายของชีวิตของเราให้ได้นะครับคนที่ประสบความสำเร็จร้อยละเก้าสิบเก้านะครับเขามีเป้าหมายชัดเจนเนาะก็อยากให้นักเรียนได้มองมองแล้วก็คิดแล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ต้องปรึกษากับผู้ปกครองด้วยว่าสาขาที่เราจะไปเรียนเนี่ยผู้ปกครองให้การสนับสนุนหรือเปล่านะ แล้วก็ฝากถึงผู้ปกครองนะครับว่าก็ ขอท่านอย่าให้ลูกเรียนแทนท่านนะครับให้ลูกเขาเรียนในสาขาที่เขาสนใจแล้วก็อยากเรียนนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสรุปว่าเราต้องมีเป้าหมายของชีวิตเนาะ เพื่อชีวิตของเราจะได้เดินหน้าต่อไป
โครงการนี้ได้ให้อะไรกับหนูมากมายเลยค่ะ รวมทั้งความอบอุ่นของคนในโครงการ โดยเฉพาะจากพี่ๆ พวกหนูรู้สึกดีใจที่ได้เข้ามาในโครงการนี้มากๆค่ะ ก็ณโอกาสนี้หนูอยากจะขออวยพรให้พี่ๆประสบความสำเร็จในสิ่งที่พวกพี่หวัง มีรอยยิ้มในทุกๆวัน และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่คอยดูแลเอาใจใส่อบอุ่นให้ความอบอุ่นกับรุ่นน้องโดยตลอดมาหนูรู้สึกซึ้งใจมากค่ะและถึงแม้ว่าพี่ๆจะไปต่อม สี่ ที่ไหนก็ตามขอให้พี่ๆรู้ไว้ว่าพวกหนูจะคอย support support พี่ๆอยู่ห่างๆและก็ขอให้ใช้ชีวิตม สี่ อย่างมีความสุขค่ะ
หนูยินดีกับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็หนูขออวยพรให้พี่ๆทุกคนโชคดีได้ติดมหาลัยที่ฝัน
หนูรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปไวมาก สองปีที่เข้ามาอยู่ในโครงการนี้ หนูได้รับความอบอุ่นจากโครงการนี้เยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะรุ่นพี่ ก็ขอให้รุ่นพี่ประสบความสำเร็จทุกทุกสิ่งนะคะ แล้วก็ขอให้ยิ้มได้ทุกวัน
ตลอดสามปีที่ผ่านมาที่ได้อยู่ในโครงการเนี้ยค่ะ มันเป็นความทรงจำที่หาไม่ได้จากที่อื่นเลยค่ะ ทั้งในทั้งเพื่อน คือเข้ามาเนี่ยตอนแรกหนูนึกว่าเพื่อนก็จะเนิร์ดๆกันแบบแบบตอนแรกอะหนูกะไว้ว่าจะไม่มีเพื่อนเลยที่นี่แบบอยากเรียนอย่างเดียวเลย แต่พอเข้ามาก็สภาพนี้อะค่ะเอ้ยแต่หนูก็ตั้งใจเรียนนะ จนได้มาทำสเต็มโครงงานหนูชื่อว่า สักอย่างไอศครีมค่ะจำชื่อไม่ได้แล้ว รู้สึกว่าอยากให้เวลามันผ่านไปไวๆ รีบเขียนรีบทุกอย่าง แล้วก็พอจนมาถึงมสามก็ จริงๆก็อยากกลับไปช่วงเวลานั้นค่ะ ไม่ว่าจะเพื่อนในห้องอะค่ะที่หนูสนิทกันแบบเป็นกลุ่ม หรือว่าจะไม่ใช่เพื่อนที่สนิทกันมาก จะเป็นกลุ่มอื่นในห้อง จะเคยรู้จักหรือ เอ้ยรู้จักแล้ว คนที่สนิทหรือว่าไม่สนิทมากอะค่ะหนูก็ ก็อยากเป็นเพื่อนกับทุกคนต่อค่ะ รวมถึงห้องสี่ด้วยค่ะ ทั้งที่แบบรู้จักแล้วก็ไม่รู้จักเคยคุยหรือไม่เคยคุย แล้วก็น้องๆมสองมหนึ่งที่อาจจะเพิ่งมารู้จักพี่วันนี้ก็ได้ พี่ก็อยากขอขอบคุณเพื่อนๆในห้องพี่ค่ะ แล้วก็ทั้งห้องสี่น้องๆในโครงการทุกคนค่ะ มันเป็นมิตรภาพที่มิตรภาพ มิตรภาพที่พี่จะลืมไม่ลงเลยค่ะ พี่ไม่อยากจบโครงการนี้จริงๆนะ คือมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องเพื่อนค่ะ พี่ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณครูหลายๆคน อาจจะเคยเรียนกับครูบางคนบ้างหรือว่าไม่เคยเรียนบ้าง แต่หนูก็รับรู้ถึง การมีอยู่ของครูทุกคนค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่าจบมสามไงมสี่มันก็เจอกันอยู่ดีไปไม่กี่คน ก็ไปกันไม่กี่คนจริงๆนั่นแหละ ก็พอมานั่งคิดจริงๆพอมาอยู่ตรงนี้จริงๆผมก็เศร้า อาจจะมีแบบเติร์กอย่างเงี้ยเติร์กก็ไม่ได้อยู่กับเราอาจจะมีต้นกล้าที่ไม่อยากให้อยู่ก็ยังอยู่ แล้วก็ ก็ยังเศร้าอยู่ดี ก็ขอบคุณแป้งนะที่ นายแบ่งไอติมให้เรา ถ้าไม่ได้นายวันนั้นเราคง ร้อนน่าดูเลย แต่สิ่งที่ภูมิใจที่สุดตั้งแต่เขาค่ายเขาเอ้ยตั้งแต่อยู่ลงโครงการนี้ก็คือ โครงโครงงาน ก็ตอนทำก็ อยากส่งไปเลยมัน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 เบื่อมันแบบ ประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่ พอตอนนี้ถ้าย้อนกลับไปได้ก็ไม่อยากย้อนกลับไปแล้ว ไอ้จริงจริงอยากอยากย้อนอยากย้อนอยู่ แต่ ก็ไม่อยากย้อนอยู่ดี แต่มอต้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ผมคิดว่าไวนะแต่ก็ช้าอยู่ดี แต่จริงๆผมก็ รู้สึกว่ามันไวมาก เขาพูดกันว่าถ้าเกิดช่วงเวลาไหนรู้สึกว่าไวเนี่ยเราจะมีความสุขที่สุด สรุปต้องการยังไง ก็ขอขอบคุณเพื่อนห้องสามห้องสี่นะที่ ยัง ไม่ ทำนู่นทำนี่กับเรา ไม่ไหวแล้วอยากร้องไห้เลย ก็ขอบคุณที่ ยังทนเราได้ทั้งที่เรากวนขนาดนั้น ก็ยังทนกันได้อยู่ พอพูดถึงคนนี่ผมนึกถึงตอนมหนึ่ง เข้ามาแต่ละคนนี่ติ่มกันทั้งนั้นเลยมสองเนี่ยเอ๊ะแปลกๆแล้วทรงมันเริ่มแปลกๆเราคิดว่าเข้ามาเนี่ยมีแต่เด็กเรียนเราจะแบบเป็นเด็กแบบเกเรเกซังเข้าติดดีติดขึ้นมา เข้ามาเกเรเกซังทั้งโครงการ แต่ก็นั่นแหละครับดีดีดีแล้วดีแล้วจะได้อยู่กันแบบพี่เป็นพี่เป็นน้องเพื่อน ขอบคุณคุณครูนะครับที่ ยังเอ็นดูผมทั้งที่ ผมนิสัยก็ค่อนข้างจะดีนิดนึง ขอบคุณจริงๆครับ ผมรักคุณครูทุกคนนะครับ ก็ ถ้าถามว่าผมไปไหนผมก็อยู่นี่แหละครับไม่ได้ไปสวนกุหลาบสวนกุหลาบสวนกุหลาบหรอกเขาไม่รับ ไปแล้วครับพี่ด้วยรักทุกคนนะครับ
ว่าเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้ว่าเธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา
Spoil ดิปีหน้าจะจัดงานยังไง spoil ปีหน้าเป็นงานเราไง spoil เลย
ไปเรื่อย
ชอบมากค่ะ เนี่ยหนูชอบนี้มากเลยอ่ะแบบ เป็นข้างใน ว่าครูจะเอาน้องคนที่สามหนูไม่นึกว่าน้องจะเอาคนที่สามอ่ะหนูน้ำตาแตกเลย
ตอนแรกก็จะเอามาที่โรงเรียนแล้ว
หมูเด้ง
มาทันปะมาทันไหมอ่ะ มาทันปะ